สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม DJ.NOMAD นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวคีย์บอร์ด NUBWO X Series นะครับ นั่นก็คือตัว X33 CIY ALISTAR นะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ย ข้างในกล่องเนี่ยที่ผมแกะดูเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรนะฮะ มีแค่คู่มือ แล้วก็มี ตัวสายเคเบิล Type C นะครับผม ก็มาอย่างนี้เลย ง่ายๆเลย นะ ผมก็ของตั้งไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ก็ไม่มีอะไรเลยนะฮะ ในแพ็กเกจก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะสำหรับเจ้าตัวคีย์บอร์ดเนี่ย อันนี้เนี่ยมันจะเป็นตัว Hot Swap นะอันนี้ผมดึงไว้ละ ก็คือเราสามารถเปลี่ยนมันได้ตลอดนะครับผม นี่นะครับ ตรงขั้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหม ก็จะเป็นสล็อตแต่ว่า มันจะเป็นช่องที่ ต้นทุนถูกหน่อยนะครับ มันจะไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นของรุ่นดีๆเนี่ย มันจะเป็นยางเป็นขาล็อกอย่างดีเลยนะครับผม สำหรับเจ้าตอนนี้เนี่ย เจ้าตัวนี้เนี่ย มันก็จะเป็นขาล็อกที่แบบพอใช้งานได้เฉยนะครับ ใส่ผิดด้าน อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมใส่ไว้ก่อน ก็ถ้าหลักๆนะครับ ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราเห็นแสงไฟเนี่ย แสงไฟตรงนี้เนี่ยจะเป็นแสงไฟที่เป็นมินิ RGB นะครับผม นี่นะครับ ก็จะมีเป็นโหมดแค่นี้เลย ไม่มีอะไรมาก นี่นะครับ ก็จะมีอยู่อย่างเงี้ย แค่เนี้ย นะครับ ซึ่งก็จะเซตไว้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาดูมุมสูงนะครับ เห็นไหมฮะ ไฟมันก็จะล็อกไว้เป็นแถบๆเลย ใครที่แบบ เป็นโรคที่ไม่ค่อยชอบอะไรแบบนี้ก็แนะนำว่าอย่าซื้อนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เนี่ยที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็น red switch นะครับ เจ้า keycap เนี่ย เนื้อสัมผัสเนี่ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันแบบ เฉยๆนะครับ มันจะสู้ keycap แบบเนี้ยไม่ได้ keycap ตัวนี้เนี่ยซื้อแยกมา300นะ แต่ตัวเนี้ย เป็นของ Razer นะครับผมถ้าตัวสีดำข้างล่างเนี่ยเป็นของตัวมันเลย ซึ่งดีหมดแหละบอกเลย ส่วนข้างบนเนี่ยเพิ่งซื้อมาเหมือนกัน ซื้อมาพร้อมๆกันก็อยากได้สีขาวก็เลยไปซื้อตัวนี้มานะครับผมแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยในเรื่องสีนะครับ สีม่วงดำเนี่ย แจ่มพอสมควร แต่ว่าตัวข้อความปุ่ม shift เนี่ยมันจะเหมือนกับตัวที่ราคาไม่แพงมากตัวที่ซื้อแยกมาเลยเห็นไหม เห็นไหมแบบเดียวกันเลย นะครับจะเป็นแบบเดียวกันเลย ก็จะเป็นประมาณนี้ มันก็จะเป็นไฟมินิ RGB นะครับ texture การกดก็Outemu นะ ไม่ต่างกันมากประมาณนี้ อันนี้เป็น red switch นะครับ ไม่ค่อยชอบดัง ส่วนตัวนี้เนี่ยเป็น blue ใช่ไหมจะดังกว่า ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็จะไปใช้ที่ออฟฟิศนะครับ เบื้องต้นก็ราคานี่อยู่ที่ประมาณ 700 นะครับผม ใช้ส่วนลดแล้วก็เหลือประมาณ 500 ใน Shopee นะครับ ช่วงเทศกาลก็ไปหาใช้กันได้นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ